สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Brain Restoration By Neung อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ สายฝักบัวนะครับ ที่มันแตก นี่ครับ เราจะเห็นว่าสายมันแตกนะครับ มันแตกแต่ว่าสายชั้นในมันยังไม่แตกนะครับไอตัวสายปลอกชั้นนอก มันลอกออกมาละ มันดูไม่สวย เดี๋ยวเราจะไปทำการ ลองตัดต่อใหม่ดูนะครับ ของใครที่ น้ำรั่วก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
A few moments later.
เราจะเห็นว่าอันนี้หัวอีกฝั่งหนึ่งที่มันต่อเข้ากับ วาล์วน้ำนะครับ ฝั่งวาล์วน้ำ ก็ จะเห็นว่า มันยังไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ ยังคงปกติ เราก็จะไม่ทำอะไรมัน แต่ข้างนี้ครับ เราจะเห็นว่า มันเริ่ม สายตัวนี้ครับปลอกข้างนอกมันฉีกขาด นี่เราก็ ดันเข้าไปครับ ยางก็จะหลุดออกมานะครับ เราจะเห็นชัดขึ้นนะครับว่ายางมันฉีกขาดมันทำให้มันไม่สวยนะครับตามหลักมันก็จะเงาเงาแบบนี้นะครับ แต่เพราะว่ามันเริ่มฉีกขาดน้ำเริ่มเข้าไป ก็เลยทำให้แถวนี้ไม่ค่อยสวยนะครับ เดี๋ยว ผมก็จะลอง ตัดต่อดู เดี๋ยวเราดูว่าเราจะเอามันออกยังไงนะครับ แต่เท่าที่เห็นเท่าที่ผมดูมันคือ ชิ้นของผมมันเป็นทองเหลืองนะครับชิ้นนี้เป็นปลอกสแตนเลส เดี๋ยวดูครับว่าเราจะเอาออกยังไง
A few moments later.
เดี๋ยวผมจะลองเอาไฟลนดูก่อนนะครับ โอเค โอเค ผมใช้ครีมตัวนี้ บากลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะเริ่มถอดออกมานะครับ แล้วก็ ดึงออกมาแล้วนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ อุ้ยร้อน <laughs> ยังร้อนอยู่นะครับ ระวังด้วยนะครับแล้วก็ปลอกมันนะครับ จากนั้นตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับเป็นสายอ่อนๆเห็นไหมครับเป็นสาย เดี๋ยวเราก็ ผมก็จะทำการตัด ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อให้มันเหลือจุดดำๆแต่ว่าจุดดำๆตัวเนี้ย ปลอกมันก็จะบังอยู่นิดนึง มันก็จะ มองไม่เห็น เราก็จะตัดเผื่อตรงนี้นิดนึงนะครับ เอาไม้มาลองหน่อยนะครับ ผมก็จะ ตัดประมาณนี้นะครับ ตัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดไปทำความสะอาดซะหน่อย ทั้ง3ตัวนี้ครับเดี๋ยวถอดไปทำความสะอาดก่อนนะครับ ก็ล้างพวก คราบตะกันอะไรออกนะครับ ผมก็จะใช้น้ำยาล้างห้องน้ำครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนของใหม่นิดนึงเงาเงา นี่ก็เหมือนกันนะครับ ปลอกนอก เราก็อย่าลืมครับ สายที่เราตัดเรียบร้อยแล้วครับ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ เอาทางเกลียวออกด้านนอกนะครับ จากนั้นก็ปลอกตัวนี้ครับ ใส่เอาด้านนี้อยู่ด้านบนนะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ใส่ไปอย่างนี้นะครับ ต่อไปตัวนี้ครับ ผมก็จะถลมน้ำมันไว้นิดนึง จริงๆเราใช้ สไลด์ก็ได้นะครับ ใครที่มีสไลด์ก็ใช้สไลด์ ขั้นตอนนี้เราจะเอาวางกับไม้อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกดสายลงไปนะครับ ผมก็จะใช้ไฟลนไอตัวทองเหลืองนี้ให้ร้อนก่อนนะครับ ให้มันร้อนพอประมาณนะครับ จากนั้นไอ้ปลอกตัวนี้ ผมก็จะเลื่อนมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อัดลงไปเลยนะครับ ผมก็จะเผาทองเหลืองดีนี้ให้มันร้อนนะครับ เราก็ตอกเข้าไปครับ เห็นไหมครับ เข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันร้อนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะชุบน้ำให้มันเย็นลงเย็นตัวลงครับ เพื่อมันจะได้ฟิตนะครับ
A few moments later.
หลังจากที่จุ่มน้ำเพื่อให้ ตัวมันเย็นลงนะครับ เราก็จะได้หัวประมาณนี้ ตัวนี้เราก็เลื่อนขึ้นมา ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่า สวยแล้วนะครับ ไม่มีรอยแตกแล้ว ไหนก็ถอดมาก็ ล้างทั้งสองด้านให้เรียบร้อยเลยนะครับ โอเค ข้อดีของ หัวแบบนี้นะครับ ที่มันเป็นเหล็ก เป็นโลหะทั้งคู่นะครับ ทั้งปลอกทั้ง ตัว เขาเรียกอะไร ตัวที่เสียบเข้าไปข้างในก็เป็นโลหะ ตัวข้างนอกก็เป็นโลหะเงี้ยเราสามารถใช้ไฟลนแล้วก็เสียบเข้าไปได้นะครับ ถ้าเป็นพลาสติกนี่ก็จะยากนิดนึงเพราะว่า ตอนเอาออกก็ยากเพราะกลัวมันแตก ตอนใส่เข้าไปก็ต้องค่อยๆใส่นะครับ ตอกแรงเดี๋ยวอาจจะแตกได้ นะครับ สำหรับใครหลายๆคนที่ มีปัญหาอยู่คือสายฝักบัวรั่วนะครับ ก็สามารถแก้ไขปัญหาแบบนี้ได้นะครับ ก็ฝากไว้ เป็นอีกวิธีหนึ่งครับที่ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเราได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ